Je suis allée te chercher chez Alina, mais je t'ai pas trouvé. Donc du coup, j'ai laissé le vélo là-bas, dans la cabane de chez Alina.
Voilà, voilà, hop.
Bah, demain,
je vais.
Demain, je vais te chercher à la garderie.
เนี่ย C'est la même chose.
Non, ceux-là sont plus petites.
Ah.
Ils sont plus sucrés.
Ceux-là, ils sont plus sucrés?
Oui.
Ah, c'est peut-être ça aussi.
Oui. Mais bon, là où ils sont bien jaunes, hein.
Alors.
อุ๊ย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
Ça หมุน
เอาไม่ได้เต็มสามคุนั่นล่ะ ได้สามคุนี่ก็ได้หลายกิโลแล้วเด้นี่ พี่น้องเอ๋ย โอ้ ปีนี้มันนั่นน่ะ แดดก็บ่ดีดอก แต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังนางก็ออกหน่วยหลายหลายอยู่เด้ล่ะ หน่วยก็หน่วยบักใหญ่อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าต้นน่ะสูงไปนิดนึง เพราะว่าน่ะมันก็สิ 30 ปีแล้วเนาะ ต้นนี้มันก็อยู่นำเฮามาตั้งแต่ซื้อบ้านพุ้นพี่น้อง บ้านก็ 30 ปี ต้นไม้ก็ 30 ปี นางก็เริ่มเฒ่ากันละ ปีกายนี่บ่มีหลาย ปีก่อนนี่ได้ลงคลิปไปอยู่ ลงคลิปให้เบิ่งอยู่ นี่ เห็นบ่ อุ้ย สีส้มๆ หมากหน่วยสีส้มๆ มันออกเปรี้ยวอมหวาน ออกเปรี้ยวอมหวาน แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ราคาแพงด้วยนะคะ โอ้ เอาเป็นพวงเลยว่ะ จ้า อีกสองต้นหนึ่งอยู่เบื้องนั้นคนละพันธุ์ แต่ว่าเฮาเก็บต้นนี้ก่อน แล้วเฮาจั่งไปเก็บอีกเบื้องนั้น เดี๋ยวบัดเก็บสรุปผลแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวดาจะเอาให้ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ ระวังเด้อ นี่
ว้าว
ฮะ ใส่ เดี๋ยวกัน เอาหน่วยใหญ่ๆ โลด เอาหน่วยใหญ่ๆ ก่อน หน่วยน้อยๆ เอาปะไว้ก่อน เสาร์อาทิตย์นี่แดดสิมาอีกอะ พอดีสุกหวานอร่อย แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่จะออกไปเที่ยวเดินทางพี่น้อง บ่ได้เก็บ ก็เลยเก็บเพิ่นก่อน
ว้าว โอ้ สุดยอด
หน่วยมันบ่หลาย แต่ว่าหน่วยมันใหญ่เนาะ ปีนี้เนาะ ป้าเนาะ หน่วยมันใหญ่ ปีนี้หมากไม้เป็นหลาย แต่ว่าเชอร์รี่บ่เป็น บ่หลายปีนี้ แต่ว่าหมากอื่นๆ หั่นมี แอปเปิ้ล เนฟ แล้วก็พรูนนะ กะไผปลูกหมากหยังก็ได้กินหมากนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย สรุปก็คือเก็บได้สองคุใหญ่ๆ เต็มๆ พี่น้อง คุหนึ่งก็ประมาณ 5-6 โลนี่แหละ สองคุก็ 10 กิโลเนาะจ้ะ 12 กิโลประมาณนี้แหละจ้ะ นี่แหละสำหรับผลงานปีนี้หมากเนฟเนาะจ้ะ ยังสิมีเก็บต่ออยู่ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
Donc du coup, j'ai laissé le vélo là-bas, dans la cabane de chez Alina.
Là, voilà, hop.
Bah, demain,
je vais.
Demain, je vais chercher à la garderie.
นะ